บาดเนียวลำ สวัสดีพี่น้องกะท้องถิ่นดินสยามและคนงามงามสบายดีแม่นบ่มีความอ่อนแอว องค์พระพุทธเจ้าได้ตัดสองสรยานไผทำบุญทำทานจังซุ่มเย็นหายห่อนแอว ฝูงหมู่เช่านี่ก่อนเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อนบอกไว้ให้ใจตั้งกะต่อบุญ บนบอดีสิเกิดปุ่นในเจ้าห่างนอกไก่นี้ บอนอยู่ดีกินดีสิห่างมีบ่ไล่เว้นแนว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอพ่อใหญ่ ย้อนพระบุญนอก็ไว้ได้เที่ยวใช้ และทรงตาม ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินนะ ให้มีศีลมีทานอยู่สบายกะพ่อแล้วละ เดี๋ยวสิไปทางหน้าคือศีลทานภาวนาเปิ้นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ บ่มีขายคันอยากได้ให้ทำสั่งและก็เอา นะ คือมือนี้ปุ่งหมู่เจ้ามาห่วมกะทำทาน มาในงานกวังบุญที่ก่อทุนไปเมืองป่า ฝูงเข้าป่าหน้าน้ำมีกระตามกันบ่ใจตายไปโนจักกันไปสิใด อย่าแพงไว้ นั่นคักลาย ขึ้นเหม็นหามาได้ใจไปเนท่านนำผลของกรรมสีดำสู้ ส่วนดีไปปลายนาวลำ ขั้นเจ้ามาถึงเลี้ยวอย่ายืนเบือนไปทางใหม่ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำเทว่าส่วนบุญ คำว่าบุญหมุนนั้นบ่มีไผนั่นปั่นแบงน้ำอยู่เองขันเจ้าจินจังสีอิ่มทองอยากของข้าผู้อื่นใด หยาบเข้ามาใกล้ใกล้ ไม่โคปูนประกาศทรงใจประสงค์ต่อตั้งแม้นต้านหน่อยกะคอยเล่ม บุญบ่เต็มมือนี้มือไม่ให้คอยเสริมเติมกันไปกันมาส่วนปลาสิไหลล้นแล้ว ผลบุญเฮาที่ทำสร้างสิเป็นหนทางนั้นสิสองขึ้นสวรรค์เอ้ยของน้องเป็นเอาห้อง โย วิมาน นา พ่อแม่เอ้ย โอ้ย โน โอ้ย โอ้ยนอ